ขอลงมาได้
แล้วเพิ่นแล่นไปอันเอาเงินใช้มาเสียให้ข่าวพ่อบ้าน
สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟซีทุกคนพี่น้อง
ข่าวพ่อบ้านอันบัวพัน
สบายดียามแลงๆพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันเมื่อจากบ้านยายแปรพี่น้อง
ไปเอาอันใบ
สบายดียายแปร
สบายดีพี่น้อง ว่าสิไปกลจิหล่อก็เลยช่วยแล้วก็เลยบ่ได้ไปซะบ่ได้ตั้งพักผ่อนนำ
อืม อืม มื้อจังไปต่อ
อืม
โอ้ย มันทำมันก็น้อยใจว่าเจ้าบ่แพงมัน สิว่าแนวใดซะพี่น้องเอ้ย
มาด้วย บักเที่ยวหาที่นั่นหน้าตายห้าแท้
โอ้เกลือ เออ มันทำมันกระด่าผัว เกลือจะคือมาให้เทคทะยายแปร
เสียพักขะแยงมาใส่หน่อยสิ
เออ
นอนจมนอนค้างพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
ตกเอาดีๆนี่
เบื้องหาซีแขวมึงนะ
พุดออกมา
หานะพี่น้องมันกะขาวอยู่แล้วแหละแขวมัน
เอาตกเอาดีๆ
เห็นนั่นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนาะพี่น้องว่ากับมันพี่น้อง
อืม
แขวมันกะขาวงามอยู่ได้แหละ
ตกเอาดีๆนี่
ขาวกอดแขวคู่ประจักษ์ทั้งเทิงนะฮะ
ตกอะไร
เป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวคนนี้ไปฮะ ให้ทางนั้นไป ไปไปนี่นะ
เฮ้ย
ไปเก็บผักแยงกันไว้
กินนี่
ไปเจอคนนี้
มือเช้าซื้อมาผักสี่ห่อพุ่น
เบิ้งน่ะ
เฮียโอ้ ไป
เป็นไงมึงกับผัวมึง เหมือนเดิมแหละ
อืม
หรือหรือยังจังไร
เหมือนเดิม
เช้าหายเลย มา
เช้าเขียดเช้าหายละ
เช้าเขียนเช้าหายเลย ก็สมมติปกติเลย
หายไปทางไหนก็บ่วิดดอกคือเก่ามันก็ดีคือเก่านั่นแหละ
อืม อืม ชีวิตครอบครัวมันก็มั่นอยู่พี่น้องมียามหายแล้วก็มียามดี
เพราะว่าก็ หาบ่
คะแนนคะแนนมึงอย่ามีแต่ที่สอง
ห่ามึงเอ้ยกูจะถีบมึงเด้ กูกินกำลังแซ่บผ้าต้มใส่มึงให้กูด่ามึงจักบาทในห้ามึงเลย ออกหน้าบดมือประมาณนี้
กูนี่ ออกแล้วเว้ย ออกมาแต่ซื้อเครื่องของแล้วก็เลยมาพี่กลัวสิมาจิหล่อแล้วบ่ได้คุดกูได้แชทหา
หนามึงดำขาวดำขาวเลย
ดำบ่ ดำแห้งบ่
กูบันแดงมาได้ปกติ ตกลง
สิไปใช้ยาย เอามาเฮ็ดหยังอะน่ะ ก็แน่แล้วมันจะบ่เป็นตากินเฮ็ดกินน่ะใส่ไปโลเล่ๆมันบ่แม่นต้มอึ่ง หัวข่าแล้วมาใส่มันหอมๆ
อยู่กินกระปุนเด้
มึงอยากข้าวปุ้น น้าข้าวปุ้นกูย่างอยู่ทงหนึ่งเมื่อกูสิอุ่นกินกับมึงบ่อยากกินกับกูบ่เต็มทงได้แล้วครึ่งหม้อ
เมื่อได เมื่อใด
มื้อนี้แหละ
ว่าแล้วบ่เมื่อนี้ จะกินนั่นละ
เอามึงก็เมื่อนำกูนี่ซะไปให้พวกมึงกลับไปเอา เขาเมื่อแล้วก็ลวกเสียงข้าวปุ้นหยองโลดฮะ
ย่องแล้วบ่
อือไปให้มึงสิเมื่อ
ไป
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 ไปแล้วก็ให้ผีมาแล้วก็ให้ผีเข้ามามึง มึงอยาก ลุก ลุก ชวนอีซี่มากินข้าวปุ้นกับพี่น้องข้าวปุ้นเห็ดน้ำตั้งแต่ปุ่นหายใส่ตู้ไว้ว้ายยังสดๆซ้ำซ้ำสดๆโลดแสผิดเมื่อแล้วก็อุ่น ถักปันยัง บอกยายเฮ้ย แล้วก็ให้พี่มาเอามึง
แม่ ให้ประกาศเมื่อเอาเอาห้านี่เธอ เงินช่วย ว้าย นี่นะกินแล้วว่ายมันกินนะ รักจะเขาให้จะกินจะป้อเขาว่า อีช่วยผู้ฟังเจ้า
เดี๋ยวอีห่าพายขี้หนากูเต็มลงเป้แบบคัก
ว่าหยอกแล้วโอ้ย คือตาย ย่านตายใจ
ไม่กินก็ได้ไม่กินแล้วกินแล้วอยู่ห่างมากเลย
แซ่บบ่บัก แล้วกูกินกันขนม
ล่างก็น้ำใส่เลย
มึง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 บอกผัวมึงได้บอกเขาสิมาเอามึงอยู่
ฮะ
เขาเราสิมาเอามึงอยู่บอกผัวมึงนะ
มาจะบอกมันดอก มันจะมันจะไปมันบอกมัน เห็นว่าอะไรเที่ยวนะ
ยา โอ้ยเหี้ยนะครับ
เจ้าอย่าคล้องกินเด้อยาย บ่คล้องกะสร้างน้ำข้าวปุ้นเฮาเอาใส่ตู้เย็นเมียนแต่ผู้แหละ สีมันน่ะมันอยากแล้วก็สิเมื่ออุ่นแล้วก็สิกินกับมัน เฮ็ดตั้งแต่มื้อผู้ มันบ่แม่นน้ำข้าวปุ้นเฮ็ดมื้อนี้แล้วย่ามันบ่ฮอดอย่าคล้องเด้อ พาสิคล้องจะหล่อจะหล่ออยู่
ที่ไปงานอะไรว่าเอาลาชีมันได้กินเด้อชี้เพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นว่าหามึงเอ้ยแล้ววะ
<laughs>
เมื่อใด
เอาไปงานอะไรงานอะไรกูลืมเลยไปงานแล้วทางกินเอาลาชีมัน
ครับ
เครื่องบิน นี่เครื่องบินเครื่อง
ใบชมเฉียวใบชมเฉียว
เที่ยวยังเป็นบ่กกเงาเงามีใช้แสงกกไงหันตัว อุ้ยกูบักใหญ่ยังบ่เห็นอยู่นะ นั่นแหละยังเห็นไปกกเขียวขึ้นสิเฮ้ยเฮ้ย มาอีก มาพี่อีกมา งานงับมาเห็นมันพูดมันยังงงมัน
ชี้ชิเมื่อนำพี่น้อง
เออได้วะ คุณชื่อเสือตัวนี้ไง
มันคือมากเลยนะ
ห้วยมีแนวแล้วหมอนี่ข้าจังมือ
รุ่นนี้นะมัน
สี อ๋อแอ้อีห่ามึง
รุ่นนี้มันต้องง่วง
สีเอาดีๆเลยสี
มึงอย่าติ่งเด้อ เนี่ยเคยโลดอยู่นี่
ชี้ให้มึงบ่รอดแล้วมึงจอดไปชี้มึงสิลงนี่ คอยคอย สามหน่วยหน้าเลยแล้วพอแห้งนะมึง
มึงอย่าเด้อมึงอย่าติ่งเด้อ
ชี้โอ้ย เอามึงเลย
แม่บอกเคยโลดอยู่นี่
สีอะไรตายหนาวอันนี้ถูก กวางบ่ฮะ
บอก
กวางมึงกวางลงบ้านเลยอยู่วันได้ก็ว่า ลงบ่กับกู
เออก็ลง
มึงสิลงชิปหรือลงเช้า
ลงร้อย
ลงร้อยกูได้เงินมึง
ร้อยร้อยบาทอะไร ร้อยบาทผมไม่ยังหายแล้ว
ว่าเรื่องกินมันยืดหนึ่งได้พี่น้อง ว่าเรื่องว่าเรื่องกินมันยืดหนึ่งคืออย่างหนึ่งมันเตรียมสิไปโหลดแต่มา
เรื่อง มันไปอะไรจักเขาให้กินยังจักเขาให้เขากินจักกินหรือไม่กิน
มันเกิดตัวมันเมื่อกับบ่จังเนาะพอแห้ง
เออ เอาตัวเลยได้พ่อ
เอาค่ะ
อันเรื่องของกิน
สีว่าไหน เรื่องของกินน่ะสีไว
เออ แล้วเขาให้ไปกินยัง
อืมเมื่อก็เอาลงมาหย่องหมดแล้วยังเหลืออยู่จะเอ้ยกูก็คิดอยากอยู่กูก็หาหมูกินคือกันได้กินผู้เดียวมันก็บ่ได้อยากแซ่บได้สิ
เมื่อละ แค่ได้ก็ปุ่นนะสิบโลสิบโลเนาะคนแบบคนลายไม่กินไม่กินเลย กินเลยเดียว กินต้องสวยว่า ถ้าแน่เบิ่งได้ก็เลยอยาก
โธ่ <laughs> ง่ายว่าซั่นเถอะ กูบ่อิ่มกูบ่อยากได้กูก็ดิ
ต้องสวยพี่ยัง
โธ่มึงซองสวยแล้วพออิ่มแล้ว
เออต้องสวยแล้วเราแม่เบิ่งอ่ะสวยที่ทองอะไร
อืม เหม็นขี้หมูเด้ ขี้หมูกูก็สิเหม็นนั่นนี่บ่ล่ะ
มิ้นอ่ะ ต้องสวยที่ทองเลย
บ่เหม็นดอกขี้หมูกูขี้หมู วี ไอ พี
บาทแล้วบ่มีนะ บอก
<laughs> บ้านกูนี่แหละ ค่อยค่ำยามแลงพี่น้อง
เที่ยว
แล้วกูสิถามมึง ชีวิตมึงมีผัวกับบ่มีผัวอันใดมึงใช้ชีวิตดีกว่ากันสี
นะ ชีวิตวะ
อืม
มันก็มันเป็นมันเป็นคนละแบบนะเลย มาแบบมีผัวแบบมีเงินแบบมีผัวแบบ ใส่ใครเรื่องคน
ไปคนละแบบบ่
อืมเป็นคนละแบบ บาดแต่ไปทางไหนก็ยากแล้วบาดนี้เออ คนเคยเลาะสภาพก็บ่เลาะ
สีว่าอันใด
เออวะ ก็ดีอยู่ มันดีคนละแบบเฮ้ย
ป้ามึงดูเขาเขานี่งามใช่ไหม เป็นโงนอยู่พี่น้องเอ้ยอ้าเมื่อพบพ่อกันอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อ
ทั้งฝุ่นทั้งปุ๋ย